ครับ ปัญหาของรถแลมเบรตต้า เปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทไม่ติด ไฟหน้าจอดับ ครับรถแลมเบรตต้าเราอาการนี้ใครเคยเจอบ้างนะครับ ปัญหาที่ว่าสวิตช์เวลาเราเบรกมือนี่มันจะดับมันจะช็อต มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ไอ้สายเบรก เอาไปแตะกับสาย สายเบรกสีข้างในนะฮะตรงนี้ตรงนี้ สีนี้นะครับ อันนี้อันเนี้ย ตรงนี้นะครับ ไปแตะกับไอตัวตัวเบรก ทำให้มันถลอกแล้วก็ทำให้ กลมกาวช็อต นี่คือวิธีแก้ปัญหา นะครับ เจอปัญหาเคสนี้ เราคงต้องแก้ไขเอง เบื้องต้นนะครับ มันช็อตนี่คือรอยถลอกของสายไฟไปแตะ